I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
น้องเอสวัสดี เอฟ ซี นะครับให้ยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ให้ยัง
เก็บผักขี้เหล็กไว้แต่แกงจ้ะ ก็จะต้มผักขี้เหล็ก
ได้ไหมใส่ผักขี้เหล็กอะ
แกง ซื้ออยู่ถนนกันตลาดข้างทางจ้ะผู้เฒ่าคนขาย
นั่นบ่ <laughs> สิเฮ็ดหยังก็แกงใส่หยัง
เจ้ากิน แกงเส้นหนังจ้ะ
แกงใส่หนัง ผักขี้เหล็ก
ต้มไว้กัน
ต้มให้มันเปื่อยเลยบ่
แอนจ้ะ
ครับ
อ่อนดีแท้
แกงขี้เหล็กแกงขี้เหล็กป้าโถ <laughs> อย่าลืมบอก เอฟ ซี กดติดตามนะครับ
จ้ากดติดตามไปด้วยจ้า ไม่ยังมาลอยหัวอะไร
กดอันไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เนาะ
จ้า
ครับ ข้างหมอไว้แล้วครับเนี่ย ครับ เห็นบ่เท่า ก่อนอื่นก็สวัสดีก่อนครับ <laughs> ญาติโควิดคือกันนี่พี่น้องทักคนก็ได้ ไปอัน หาหมอมาเมื่อนี่ หาหมอมา ครับ ก็เลยกลับมาเห็น ฝนตก หลังจากที่เขาปลูกต้นติ้วแล้วครับ ต้นติ้วอัน ซื้อมามาแต่มาจากสระบุรีพี่น้องแล้วก็ แล้วพาก็น้องเอ ได้แต่ไปหาหมอ สงสัยสิมีท้องเนาะเออมีลูกคือใดก็บ่จักหรอกครับพี่น้อง บัดนี้การ เลยเห็นผักขี้เหล็ก เลยแวะต้นนั่นเลยแวะอัน นี่ละตลาด ตลาดไทยกว่าเท่าที่เฮามาตลาดปลาหม่องใดก็ อัน นิคมบ่ เขาเจ้าเก็บมาขายครับพี่น้อง เลยซื้อมา ซื้อมาแกงขี้เหล็กมื้อนี่แต่ว่าบ่มีหนังหาซื้อหนังบ่มีครับตลาดตลาดก็บ่ค่อยคนก็บ่ค่อยมีเดี๋ยวนี้
ตลาดหน่อย
ตลาดน้อยเนาะ
เขาจะเอา ขายของ
เออ ตลาดน้อยคนก็บ่ค่อยอันนั้นเขาเจ้าย้านโควิดพี่น้องเอาง่ายๆซ้ำซะ ไอ้แม่ แต่สุเกาแต่เก่านี่แม่ค้ากาฬสินธุ์แม่ค้านั่นสิลงมาเนาะแม่นบ่แม่ค้าพวกกาฬสินธุ์แม่ค้า ขายของป่าเขาเจ้าสิเอามา
แกง แกงไม่
แต่ว่ามื้ออื่น แต่ว่าทางอุ สิได้กินตัวเมืองแล้วลูกชายย่าง ย่างไว้ กับแม่ดอง <laughs> กับยายบุญ <laughs> ยายบุญได้ย่างอันหอมๆด้วยครับ ย่างแห้งๆซะแล้วก็เอาใบตองปกไว้ มาฮอดแล้วก็สิพากันต้มซะก่อนเด้ ต้ม ต้มแบบต้มส้มนี่แหละแต่ว่าต้มย่างอึ่งแม่โอ้ยแซ่บจังซี่เลยบ่มีกลิ่นคาวเลยครับมันก็คือคล้ายๆว่าเฮาอั่นลวกน้ำร้อนล่ะแต่ว่าเฮาเฮาย่างแล้วเฮามาต้มโอ้ยแฮ่งสิแซ่บแฮ่งแซ่บคักใส่อัน ใส่อันพริกแกงแม่คล้ายๆเป็นแกงป่าแกงหยังไปซี่เนาะเนาะ ใส่ผักอีเลิศจักหน่อยเด้อ <coughs> สูตรช่างอุ่นเป็นสิครับ ต้มแกงปลานี่สิใส่ผักอีเลิศต้มแกงปลาอึ่ง คล้ายๆมันสิออกซั่วก็บ่แม่นซั่วแต่ว่ามันมันคล้ายๆมันมีพริกแกงพร้อมแล้วก็ อึ่งย่าง มีไข่เฮาต้มไว้ แล้วเฮาไปสีกับซั่วใส่ใบยี่หร่าใส่ผักอีเลิศครับจังซี่เลยครับผมเคยกินแล้ว <coughs> แกงแกงปลาอึ่งว่าง่ายๆไปแต่ว่าแซ่บกว่าต้มส้มอีกแซ่บกว่าต้มส้มใส่ใบมะขามอีกพี่น้องแซ่บ หาจักหน่อยก่อนลูกชายจังสิโอนส่งมาให้ <coughs> ย่างอยู่ย่างให้แห้งอยู่ว่าซั่นว่า ครับ ทางอุ่นก็บ่มี อิหยังมาพูดคุยกับน้อง เอฟ ซี ดอกมื้อนี่ก็ นี่แหละครับต้นไม้ ครับ ปลูกแล้วพี่น้องดินบ่พอก็เลยได้ไปซื้อดินมาใส่อีก โอ้เบิดดินหลายเด้อพี่น้องนี่เบิดดิน บ่แม่นเบิดดินนั่น ห่วย เป็นสีปูนได้ซ้ำนี่ก็ได้ครับนี่ครับ โอ้ยบรรยากาศครับเบิ่งเอาโลดครับพี่น้องพุ่นน่ะ สูงเทียมฟ้าเลยครับอันนี้ก็เป็นต้นนั่น ต้นกระโดนครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งต้นบักตูมมาได้สร้างแล้วครับต้นบักตูมมาได้ครับ สร้างแล้วครับเขาเจ้าสิเอาหมื่นสองมาสั่นต้นบักตูมพี่น้องต้นบักตูมใหญ่ ต้องใช้รถต้องใช้รถอัน มันบ่เฒ่าต้องใช้รถอิหยังก่อนเขาเจ้ารถอิหยังก่อนน้องเอ เพิ่นว่ารถอิหยังก่อนรถอันรถยกเนาะ <coughs>
ยกน้องมั่ง
ต้องเอารถยกมาครับมันเป็นต้นใหญ่ครับนี่ครับผมเสียว่าใส่หม้องนี้เลยมันบ่ปิดฝาปิดหม้อเฒ่า นี่ เสือมาใส่นี่พี่น้องนี่ นี่ครับ ต้องจ้างประพันธ์มาทุบดินออกอีกแล้วนี่ตรงนี้ครับนั่นโอ้ยสุดยอดพี่น้อง ต้นตูม สิมีทั้งต้นตูมต้นผักหวานก็สินี่ต้นบักม่วงอัน บักม่วงต้นนี้หวานบางอย่างคักนะครับแล้วก็ต้นผักหวานสิใส่นี่จากสองต้นพี่น้อง ผักหวานใหญ่เด้บ่แม่นผักหวานต้นน้อยๆเด้ต้นผักหวานนั่น ซื้อมาจากเสนาแถวสระบุรีครับ ต้นหนึ่งเป็นหมื่นบ่ได้ครับบ่แม่นต้นละน้อยๆเอาเบี้ยมาปลูกเอาบ่เอาครับช่างอุ่นบ่ปลูกเบี้ยครับปลูกเบี้ยมันยาก ไม้อ่อนมันดัดง่ายอยู่จริงๆผมมักผมมักดัดไม้แก่แหมมันค่อยมันค่อยมันมันค่อยหวานค่อยแซ่บค่อยหอมแกงอิหยังก็ค่อยได้เก็บยอดเก็บหยังโลดเนาะเฒ่าเนาะ แม่นบ่เบิ่ง ฮะ
จ้า
<laughs> จ้าว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> ครับคลิปนี้ก็ ชอบคลิปนี้มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเอเด้อครับพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เนี่ยตาดำ ครับช่างอุดกา ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับมือนี่ครับ เดี๋ยวถ่ายเอาเอามือออกคุณด้วยเอาเอาเนี่ยออกเอาเนี่ยออกเอาเนี่ยออกสิถ่ายรูปอันเทศหน้าปก อืม ครับ นี่ครับทางอุดกระเทียน ต้มจังหน่อยก่อนพี่น้อง ต้มซะก่อน สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับ
จ้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตามด้วยกระดิ่งเนาะ
จ้า
ครับสิบ่ได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางอุดครับสวัสดีครับ